โอ้ยขนมปังอะไรเนี่ย
แข็งไหม ไม่แข็งค่ะ
ขนมปังเวียดนามอุด
เหรอ
ไม่แข็งค่ะ
โอ้ยให้จิ้มบ้างเนี้ย
นี่เด็กจิ้มนี่ก็ได้ค่ะ มันเป็นของเวียดนามค่ะ
โนโน
เหรอ
ใช่ค่ะขนมปังเวียดนาม
เนี่ย แบบนี้มีหลายรสไหมเนี่ย
มีแต่รสเดียวค่ะ
เอามาจากก้อนก่อนจากบาท
ชิ้นละ
ปาดแล้วก็ทำทาไส้ใส่แล้วก็เอาไปเวฟก่อนค่ะ ให้มันกรอบ
อ๋อ
ดูได้ค่ะขายได้
ไม่ค่อยเห็นมันไม่ค่อยเห็นนะ ใน
คุณราชวงศ์
อำนาจไม่ค่อยมีคนทำ ในเมืองในเมือง
อำนาจไม่ค่อยมีคนทำใช่ค่ะ
ในเมืองเออไม่เคยเห็นในเมือง
เขามีบังฮวงสุกกล่อง
ปกติร้านไอ้นั่นกฟลมันเป็นแบบนี้อยู่อันนั้นกะปิหรืออะไรคะ
มันเป็น Pate ค่ะ ไม่ใช่ปลากะปิค่ะ มันเป็นตับค่ะ
อ๋อ โอ้
อ๋อ นึกว่าช็อกโกแลต
มันเป็นตับค่ะ
ไปเรื่อย โอ้
แล้วเราต้องไปเวฟก่อนใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ เพราะว่าตับก็สุกแล้วค่ะ ตับคือทำสุกเรียบร้อยแล้วก็คือ
โอ
จะมีวิธีทำปรุงมันเรียบร้อยแล้วจะได้ไม่คาว
้
โอเค
พอได้
กาแฟมันไม่ได้กินตอนกิน
ค่ะ3 อัน 100ค่ะ
เออเหมือนแฮมเบอร์เกอร์เลย